ทุกคนว่าไหมว่า boss fight ด่านนี้มันคือตัวอะไรผมว่าคามาคิลัส ทุกคนว่าตัวอะไร ช่วยทายกันมาหน่อยนะครับ โอเคครับ ผมคิดว่าคามาคิลัสชัวร์ ในตั๊กแตนมันก็มาแล้วคามาคิลัสชัวร์ ชัวร์เลยคามาคิลัสยังไม่เห็นเลย ตรงมันจะออกเสียงไงวะเนี่ยคามาคิลัสโอเคออกเสียงถูก มาดิโอ้โห พวกคามาคิลัสนี่มาเต็มเลยนะ ผมเตรียม godzilla ทั้งสองตัวแล้วก็กิโดล่าอีกตัวหนึ่งพร้อมแล้ว พร้อมจะถล่มมันให้ตายไปแล้ว มาครับ เรามาดูกัน Godzilla นี่ออกกล้อง พอผมถ่ายคลิปปุ๊บแล้วผมใช้ godzilla นี่โหดมากเลยแต่พอผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะ คืออ่อนมาก แบทท่าว่ะไม่ใช่คามาคิลัส นึกว่าคามาคิลัส แบทท่า เจอ godzilla หน่อย godzilla มาพร้อม สูบมันเข้าไปสูบกัญชาเข้าไปเลย godzilla godzilla สูบกัญชา สูบกัญชาเข้าไปเลย godzilla จิ้มหัวหนึ่งที เราใช้อะไรไม่ได้แล้วลืม ใช้อะไรไม่ได้แล้ว โอ้ my god ใช้เงินเยอะนะเนี่ย จะอัปเกรดหุ่นยนต์ยักษ์สักหน่อยนะครับ โอ้โหรอบนี้กากกว่า godzilla มา กิโดรามา กิโดรา เฮ้ยอะไรอะไรอะ วัดเสียงโอ้โห อันนี้แรงจริง กิโดราโหดมากขอบคุณมากกิโดรา แต่ว่า damage ของพวกเรายังเบาไปหน่อย ขอบคุณนะที่เพิ่ม damage ให้แต่ว่า damage ของพวกเราก็ยังน้อยไปหน่อย ตีมันไม่เข้าเหมือนเดิม แป๊บนึงนะของขวัญมา โอเคได้ของขวัญ ก็เป็นเงินนั่นแหละ เรียบร้อยไปกันหมดแล้ว อุ้ยเงินฟรี โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เงินมาแล้ว ซึ่งผมก็อัปเกรดได้แค่ครั้งเดียวเนาะเจ้าน้องหุ่นยนต์ไม่นะ เราต้องทำทุกอย่าง What the heck ใน Lazada ใครมันอยากไปซื้อตุ๊กตาตัวนี้วะ Cartoon Cat ตุ๊กตา gaming แต่อันนี้ก็ดังไป อันนี้ก็ดังไป อันนี้ก็เบาไป โอเค มากันเต็มเลย กีโรร่าไปเลยลูกพ่อ พลังแห่งกีโรร่าขอบคุณมากเลยนะกีโรร่าแต่ damage ของพวกเรานั้นยังน้อยไปหน่อย ขอบคุณในความไม่ขอบคุณนิดหน่อย แรงตรงหัวมันตรงหัวมันตรงหัวมัน เอาตรงนี้ตรงนี้ไฟไหม้ก็ซ่อมดี ป้อมปืนยิงมาอีกยิงมาอีกดิป้อม <laughs> ป้อมปืน โอ้ไม่นะ ว่า ผมไม่น่าตัดฉากตอนที่สู้กับเมกา godzilla ออกเลย ไม่งั้นแล้วก็เราคงได้เห็นฉากในตำนานของ godzilla แล้วตีโคตรแรง เลยนะครับ โอเคครับแล้วผมจะลองให้ godzilla มาเจอกับ godzilla ด้วยกันเองนะครับ โอ้ โห เงินโคตรเยอะ นี่ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ กด up รัวๆกด up รัวๆ มาเสนกัน up ไม่ได้แล้ว เร็วเว้ย โอเคนะครับตอนนี้เรานั้นจะลองให้ godzilla มาเจอ godzilla ด้วยกันเอง equip ไปเลยเอามาแทนเมกาลอนมาดูกันนะครับ godzilla สองรุ่นนี้ใครจะโหดกว่ากัน ปีเก่ากับปีใหม่ ว่าไปผมเอาคนตัวเล็กๆมาด้วยดีกว่า equip มา พี่ก๊อตมาจ้าพี่ก๊อตด้วยกันเองมาดิ Hello พี่ก๊อต motherfucker โหพี่ก๊อตโหดอยู่นะแต่พี่ก๊อตมันตีไม่ค่อยจะเข้า หน้า โจมตีหน้า เอาป้อมปืนไหม ยิงมันเข้าบ้างไหมเนี่ยฮะ มันจะตีมันไม่เข้า <laughs> ตีมันไม่เข้าเลย น่าจะมีแค่เฮลิคอปเตอร์ที่แค่อันเดียวที่ตีมันเข้ามั้ง เฮลิคอปเตอร์อันเดียวจริงด้วยครับที่ตีมันเข้า ที่ตีพี่ก๊อตเข้าอุ๊บ ก็จะตายขอใช้กันเออไม่ทันแล้วตายไปก่อน น่าจะเป็นพี่ก๊อตเอ้ย น่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์แค่อันเดียวหรือเปล่าครับที่ตีพี่ก๊อตเข้า น่าจะไม่มีใครชนะ Godzilla ยกเว้นเฮลิคอปเตอร์มั้งครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยว It's time to die Godzilla ไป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 ยิงมันยิงมันดิยิงมันดิ What the heck กดเข้าร้านค้าเฉย ไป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 ยิงมันดิยิงมันดิ แล้วไปกดอะไรอีกแล้วเนี่ย ฮึบเฮโรรา ฮึบ เพิ่ม damage เอาคูณสองไม่ได้ ตบหน้าไปหนึ่งทีตบหน้า เร็วๆ <laughs> มันไม่ตายสักทีวะ มันไม่ตายสักที โอ้ยตายสักทีเถอะ เรายิงมันไม่เข้าเลยยกเว้นเฮลิคอปเตอร์ ยกเว้นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ยิงมันเข้าอย่างเดียว ยิงมันเข้าอย่างเดียว เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เข้ามันยิงเข้าอย่างเดียวเฮลิคอปเตอร์ oh my god ก็จบไปแล้วครับสำหรับ part นี้เนาะ ผมก็จะตัดจบเลยนะครับ What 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 ทีม เอาอยู่นี่เหรอ โอ้โถอยู่นี่เหรอมันเนียนกับฉากมากเลยนะเนี่ย แอปอัดเนียนกับฉากมาก โอเคครับสำหรับ part นี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครอยากดู part ต่อก็ได้เลยครับ วันนี้แค่เอา Godzilla ของผมแล้วมาโชว์อวดเก่งหน่อยนะครับ ก็เหมือนกับว่า Godzilla นะครับ ผมเห็นว่ามันเก่งไง และคือผมไม่น่าตัดฉากนั้นออกเลยนะครับ ก็ใครอยากดู part ต่อก็ติดตามได้เลยนะครับรอบ part ต่อผมจะเอา Godzilla แบบเวอร์ชันโยนหินนะครับ โอเคครับ bye ครับ